สวัสดีครับ Thaiblood Talk นะเป็นไงบ้างครับแต่ละคนนะผมนี่เพิ่งฟื้นเลยทีเดียวหลังจากที่ช็อก cinema ไปนิดหน่อยนะครับผมโดนนาทีบาปนะเออ แต่ เวลาที่ทดมาแบบ จะเก้าสิบทดมาแปดนาทีอ่ะจากอ่าตอนแรกก็คือชูป้ายเก้าสิบห้าไอ้ห้านาทีเนาะเออนึกว่านาทีที่เก้าสิบห้าแต่สุดท้ายกลายเป็นแปดนาทีจนโดน ยิงแซง แล้วก็แพ้ไปในที่สุดนะครับผมซึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับ ในเมื่อกรรมการกล้าทดเราก็กล้ารับชะตากรรมนะครับเพราะว่า เขามองว่าเออเราเนี่ยไปเจ็บไปอะไรไป อย่างโน้นอย่างนี้ก็ก็เข้าใจนะครับผมซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาถึงลูกเตะมุมแล้วก็นำมาซึ่งการเสียประตูเนี่ย มันมีช็อตหนึ่งที่ทางด้านโจลิงตันได้บอลนะอ่าได้บอลตรงมุมธงตรงริมเส้นอ่าทางขวา ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีสองอย่างตัดให้โจลิงตันตัดสินใจนะครับผมว่าจะเหยียบบอลไว้ที่ธงหรือเปล่าเพื่อเอาหนึ่งแต้ม เพื่อที่จะยื้อจะจะจะให้ให้จบเวลาตรงนั้นซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเหยียบไว้เนี่ยก็อาจจะจบ หรืออีกอีกอีกทางหนึ่งก็คือเปิดไปอย่างที่โจลิงตันทำเมื่อคืนเปิดไป เพื่อที่จะลุ้นประตูแล้วก็ สุดท้ายก็โดน ฉกแล้วก็สวนมาจังหวะนั้นแล้วก็มาเป็นลูกเตะมุมสุดท้ายก็มาเสียประตูนะโดน จนได้เรียกว่าจนได้แล้วก็ต้อง ตำหนิโจวิลล็อกนิดนึงนะในจังหวะนั้นเนี่ยที่ คือเคลียร์เนี่ย จังหวะห้าสิบ ห้าสิบอย่างนั้นควรจะเคลียร์ให้มันแบบให้มันเต็มข้อหน่อยอ่ะ ไม่ใช่ไปดีดไปปอกแปกปอกแปกปอกแปกอย่างที่เป็นอยู่ซึ่งโจซึ่งโจวิลล็อกเนี่ยอาการนี่หนักจริงนะต้องต้องยอมรับว่าหนักจริงซึ่งก่อนเกมเมื่อคืนเนี่ยยอมรับเลยว่าค่อนข้างที่จะทำใจนะ ทำใจว่าเพราะอะไรเพราะว่า ตัวหลักๆเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะ เรียกว่ามา เจ็บไปหลายตัวนะครับไม่ค่อยมีตัวที่จะมาทดแทนด้วยตัวสำรองเนี่ยซึ่งก่อนเกมเนี่ยทำใจว่าแพ้สัก สองศูนย์ สองหนึ่ง เนี่ยก็สบายใจละตอนนั้นน่ะนะครับผมก็คือไม่เพราะว่าทางศูนย์หน้าก็อย่างเห็นนะเป็นคริสวูดคาลัมวิลสันก็เจ็บบรูโน่ก็ไม่มีดันแม็กซิแมงไม่มีอีกแล้วมาเห็นสิบเอ็ดตัวจริงที่จัดลงมาแผงกองหลังเนี่ยก็ใส่ชื่อจามาลัสเซลอีกกับทางด้านแดนเบิร์นซึ่งไม่รู้ว่าทาง บอสแมนกับทางชาเนี่ยล้าเจ็บหรือมีอาการล้ามีอาการฟิตไม่ถึงหรือยังไงถึงได้หย่อนทางจามาลัสเซลลงมา จนบางครั้งเนี่ยผมคิดว่าค่ำคืนนี้เนี่ย ทางเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยไม่ได้มองถึงชัยชนะด้วยซ้ำไปนะครับในการจัดแผงกองหลังนี่ความรู้สึกนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัว หรือยังไงก็อาจจะเป็น ดุลพินิจของทางเอ็ดดี้ฮาวอันนี้เราแค่คิดไปนะครับว่าเอ็ดดี้ฮาวก็ยังมองไม่เอาเหมือนเรานี่แหละเออ <laughs> แต่แล้วอีกคนนึงก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักนะครับผมที่ เอ่อยังคิดในตอนแรกว่าจะ work permit จะผ่านหรือเปล่าแล้วถึงแม้ work permit ผ่านลงมาแล้วจะเล่นได้ดีสักขนาดไหนกันเชียวนะครับผมอ่า แต่สุดท้ายก็มัน มันเกินคาดจริงๆนะสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักนะหรือที่ผมมักจะเรียกว่าหลายคนเรียกว่าไอศักนะหรือไอศักแต่ผมมักจะอ่านแกว่าอิศรศักดิ์ <laughs> โอ้โหพวกคนเอ้ยคือจังหวะหาหาช่องแกดีนะเห็นแล้วเมื่อคืนเนี่ย จังหวะหาช่องหาเหลี่ยมแล้วก็จังหวะการไปกับบอลแล้วจังหวะยิงแกเยือกเย็นมากนะคมจริงๆเยือกเย็นยิ่งเอ่อเรียกว่าดุดเอ่อน้ำแข็งขั้วโลกเหนือกันเลยทีเดียวนะตอนแรกก็เห็นรูปร่างเนี่ยคิดว่าจะไหวหรือเปล่าหลายคนก็เกิดคำถามอยู่ในใจนะว่ายิงแค่เก้าประตูในลาลีกานะเออแล้วก็มาเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยรูปร่างที่สูงแล้วก็ผอมกระรองอย่างเงี้ยจะไหวหรือเปล่านะที่จะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับค่าตัวถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์แล้วก็อายุแค่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยประมาณยี่สิบสองเนี่ยซึ่งอายุยังน้อยเหลือเกินเจอกองหลังพรีเมียร์ลีกขู่เข้าไปเนี่ยจะป๊อตหรือเปล่าแต่เมื่อคืนก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ถึงแม้ว่ากองหลังอย่างฟานไดหรือเป็นพวกลิเวอร์พูลก็ตามเขาไม่ได้มีอาการหวั่นกลัวหรือหวั่นเกรงเลยนะโดยเฉพาะลูกที่ล้ำหน้าเนี่ยจังหวะที่แกหลุดเข้าไปแล้วก็ล็อกอ่ะโอ้โหล็อกหนึ่งดอกสองดอกคือไม่ค่อยเห็นศูนย์หน้าแบบนี้มานานแล้วที่ล็อกให้กองหลังเขาพรวดอย่างเงี้ยนะเออปกติอ่ะผมไม่อยากว่าก็ใส่แล้วก็ติดบล็อกแต่เนี่ยล็อกแล้วล็อกโอ้โหแบบ ผมบอกเลยว่าเห็นอนาคตรำไรเลยนะการมีที่เจ้า อีซักมาเป็นศูนย์หน้าเนี่ยเมื่อใดที่บรูโน่หายกลับมาเนี่ยเมื่อใดที่แม็กซิแมงและตัวหลักๆของเราครบแล้วก็ตัวที่จะเสริมเข้ามาเนี่ยฤดูกาลนี้อาจจะน่าจะหมดงบแล้วในการซื้อเนี่ยคงจะไม่หรืออาจจะมีตัวยืมมาหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันนะแต่กลางๆฤดูกาลเนี่ยน่าจะซื้อเข้ามาแน่นอนเพราะว่าการซื้อนักเตะเนี่ยเราอย่าคิดเป็นรายฤดูกาลเราต้องคิดเป็นรายปีงบมันเป็นปีนะครับผมเท่ากับว่าปีนี้เนี่ยเราซื้อนักเตะไปเนี่ยเท่าไหร่ละ แปดเก้าคนแล้วนะอ่าเราเราซื้อนักเตะไป ไปพอสมควรแล้วเก้าคนแล้วถ้าคิดเป็นรายปีอ่ะแต่ถ้าคิดเป็นฤดูกาลเราก็อย่าอย่าเพราะว่างบเนี่ยงบประมาณเนี่ยมันคิดกับเป็นปีเออนะเราก็อาจจะหมดงบไปแล้วกับเจ็ดสิบล้านปอนด์ของอีซักซึ่งถ้าได้ยืมมาก็ก็ดีนะเพื่อที่จะมาทดแทนในระหว่างที่บรูโน่เจ็บไปในระหว่างที่ตัวอื่นๆเจ็บไปแต่ผมเชื่อว่าเมื่อบรูโน่หายมาเนี่ยผมบอกเลยว่าอีซักเนี่ยน่าจะมีมิติในการเล่นเกมรุกขึ้นอีกทำไมผมถึงคิดเยี่ยงนั้นเพราะผมเห็นทรงการเล่นของบรูโน่ผมนี่เป็นแฟนคือชอบดูทีมชาติสวีเดนเล่นนะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คือ อีซักเนี่ยเวลาเล่นกับทางฟอสเบิร์กเนี่ยอีซักจะเล่นดีเป็นพิเศษนะเป็นตัว playmaker ที่อยู่ค้ำอยู่ข้างหลังเนี่ยซึ่งฟอสเบิร์กเนี่ยก็มี ลักษณะฝีเท้าที่ใกล้เคียงกับทางบรูโน่และก็น่าจะเข้าอกเข้าใจกันพอสมควรกับการเล่นนะครับผมนี่สิ่งที่ผมได้เห็นจากทางทีมชาติสวีเดนนะและก็มาวิเคราะห์กับทางบรูโน่เนี่ยมีความคล้ายกันอยู่เป็นนักเตะที่เทคนิคดีและก็จ่ายบอลแม่นนะครับผม ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยเข้ามาเกมเมื่อคืนนิดนึงที่ อีซักเนี่ยผมบอกเลยว่าดอกเดียวนั้นนะก็คือน่าจะคุ้มกับเจ็ดสิบล้าน <laughs> น่าจะมีประตูอีกผมมองว่าสักสิบประตูน่าจะมีฤดูกาลเนี่ยยังมีอีกยาวๆนะสิบประตูมีแน่ๆ ส่วนเมื่อคืนเนี่ยทาง โอ้โหทำให้รู้สึกว่าโจวิลล็อกนะก็ ยังคงมาตรฐานเดิมนะก็คือแบบ ยังไม่ยังขี้เหร่เหมือนเดิมนะเออส่วนเจ้าลองสตาฟนี่ถ้าไม่ได้จ่ายลูกนั้นนี่ก็ไม่มีอะไรเลยจริงๆให้ตายสิเฟรเซอร์เล่นดีนะโดยเฉพาะจังหวะที่แกพลิกได้ลูกหนึ่งที่แกยิงแล้วก็โอ้โหเกือบได้ประตูตรงนั้นเล่นดีอเมรอนก็อยู่ในมาตรฐานโจลิงตันนี่โอ้โหหนักเลยเมื่อคืนน่ารับบทบาทเยอะเหลือเกินทั้งขึ้นทั้งลงทั้งล่องเลยนะครับผมซึ่งไม่แปลกที่จะโจลิงตันจะมีอาการตะคริวขึ้นนะใครที่เคยเป็นตะคริวจะรู้คนไม่เป็นนะไม่รู้หรอกตะคริวอ่ะถ้ามันขึ้นมาสักดอกแล้วอ่ะวันนั้นทั้งวันอ่ะเออไม่หายแล้วล่ะต้องต้องพักไปอีกวันสองวันอ่ะถึงจะดีขึ้นอ่ะเพราะว่าถ้ายืดกล้ามเนื้อเมื่อไหร่ก็มาอีกยืดกล้ามเนื้อเมื่อไหร่ก็มาอีกซึ่งในบางจังหวะเมื่อคืนเนี่ยที่กรรมการมองว่าเราพยายามถ่วงหรือหลายคนมองว่าถ่วงเนี่ยก็อย่างที่เห็นทางด้านโจลิงตันเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือเขาไม่ไหวจริงๆต้องนั่งลงอ่ะแล้วก็นั่นคือการฝืนกัดฟันขึ้นมาเพื่อที่จะสู้จริงๆไม่ใช่ว่าพอกรรมการไม่เป่าแล้วทำให้โจลิงตันลุกขึ้นมาไม่ใช่ก็คือเกมมันดำเนินอยู่โจลิงตันก็เลยต้อง ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเล่นมาป้องกันนะครับผมให้เกมเนี่ยไม่ให้ทางลิเวอร์พูลเนี่ยเจาะได้ง่ายๆในช่วงท้ายนะครับผมซึ่งการ การที่มองว่าถ่วงเวลาเนี่ยมันก็ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับผมอ่าไม่ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าแต่ละช็อตเนี่ยมันคือคำว่าตะคริวเนี่ยคนไม่เป็นจะไม่เข้าใจอย่างที่ผมบอกนะครับอ่าหรืออาจจะถ่วงนะอ่าเอาอันนี้อาจจะถ้าถ้าเป็นถ่วงก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ทดไปถึงแปดนาทีก็ไม่ได้ว่าอะไรนะทดก็ทดแปด เก้าสิบก็ไม่ว่ากันเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในดุลพินิจของกรรมการนะครับผมสุดท้ายเนี่ยนะครับผมถึงแม้เมื่อคืนเนี่ยนะครับจะแพ้นะแต่บอกเลยว่าการได้เห็นศูนย์หน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักยิงประตูแบบนั้นเนี่ยผมนี่ใจชื้นเลยนะผมนี่สบายใจเลยเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคริสวูดเนี่ยอย่างที่เราเห็นก็คือ เอ่อต้องบอกว่าไม่น่าจะดีไปกว่านี้นะเออคริสวูดเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะดีไปกว่านี้แล้วล่ะก็อยู่ได้ประมาณนี้แหละอ่าซึ่ง ก็พอเห็นอีซักเล่นแบบนี้เนี่ยก็คือใจชื้นมาหน่อยอย่างน้อยก็ได้มีการสลับสับเปลี่ยนกับทางคาลัมวิลสันนะแล้วก็เล่นผมบอกเลยว่าฤดูกาลนี้เนี่ยน่าจะเถิดเทิงแน่นอนนะสำหรับอเล็กซานเดอร์อีซักถ้าเล่นได้แบบนี้แล้วไม่เจ็บซะก่อนนะอืม ซึ่งเมื่อคืนที่ข้องจิตข้องใจอยู่นิดนึงก็คือการเอาลาสเซลเนี่ย ลง นะก็คือ ผมแปลกใจว่าทำไมไม่เอาเออทำไมไม่หลายคนก็คงจะคิดแบบนั้นแต่ก็เข้าใจเอ็ดดี้ฮาวนะเขาอาจจะมีเหตุผลสองคนนั้นอาจจะล้าหรือจะเก็บสดไว้เจอกับ บทกับทางคริสตัลพาเลซก็ได้นะครับใครจะไปรู้อันนี้คือในมุมมองของโค้ชในมุมมุมมองของผู้ช่วยในมุมมองของทีมงานอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเขาไปนะครับผมว่าเหตุใดเขาถึงได้จัดลาเซลลงมานะครับมันก็มีเหตุผลของพวกเขาเราก็ได้แค่วิเคราะห์แล้วก็เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำไมทำไมก็แค่นั้นเองนะครับผมถึงแม้ว่าจะแพ้นัดเมื่อคืนแต่บอกเลยว่าทรงบอลมีแล้วก็อนาคตเนี่ย เรียกว่าไปได้สวยแน่นอนนะสำหรับทิศทางของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ที่ว่าจะเสริมใครเข้ามาอีกนะถึงแม้ว่าฤดูอ่าฤดูกาลนี้เนี่ย ที่ตลาดรอบนี้จะปิดนะหรืออาจจะไม่ได้ใครเลยนะต้องทำใจแต่ผมเชื่อว่าเมื่อตลาดกลางฤดูกาลเนี่ยถ้าเราเกาะอันดับสี่อันดับห้าอันดับหกไว้ให้ได้เนี่ยผมบอกเลยว่านะ การเสริมเข้ามาเจมส์เมดิสันอะไรพวกนี้น่าจะได้เข้ามาละใน ในช่วง ตลาดกลางฤดูกาลในฤดูกาลนี้นะเออน่าจะได้เสริมเข้ามาแล้วก็ทำให้แข็งแกร่งขึ้นแน่นอนนะครับผม ซึ่งอย่างที่คำพูดคำกล่าวว่ากรุงโรมไม่ได้สร้าง แค่ วันเดียวนะ ความยิ่งใหญ่ของนิวคาสเซิลก็ต้องใช้เวลาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะใจเย็นๆในการซื้อตัวการซื้ออะไรเนี่ยต้องให้เวลากับทางทางทีมงานเพราะทุกคนเนี่ยอยากที่จะให้ฟุตบอลเนี่ยไปในทิศทางที่เราอยากจะเห็นเหมือนกันหมดทุกคนนะครับผมผมเชื่อว่าทีมงานเนี่ยอยากจะซื้อ ตัวดีๆนั่นแหละแต่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ติดขัดติดอะไรกันอยู่นะเรื่องเพดานค่าเหนื่อยเรื่องอะไรพวกเนี้ยงบตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าชนแล้วนะครับผมต้องทำใจ แล้วก็ว่ากันใหม่ในอีก กลางฤดูกาลที่จะเสริมถ้าเราเกาะหนึ่งถึงเจ็ดไว้ในตอนนั้นเนี่ยการเสริมทัพเข้ามาเนี่ยจะทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยบินสูงแน่นอนความพ่ายแพ้เมื่อคืนนะก็ไม่ต้องเสียใจอาจจะมีช็อก cinema กันได้นะแต่เดี๋ยววันเสาร์มาชนะคริสตัลพาเลซสัก สองศูนย์ เดี๋ยวก็ลืมเออสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ